รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอจะรู้บ้างไหม ว่าใจฉันมันรักเธอแค่ไหน แต่ต้องทำเหมือนมันไม่มีอะไร ไม่มีหัวใจ ต้องทำเป็นไม่สน เก็บความรู้สึกดีฝังมันเอาไว้ เก็บให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ว่ารักไม่ตาย เหนื่อยที่ต้องทำอะไรที่ไม่ต้องการต้องทรมานอย่างนี้เหนื่อยที่ต้องทนเก็บความในใจที่มีแต่พูดไม่ได้สักที โอ้ ต้องหลอกตัวเองซ้ำๆต้องอยู่อย่างคนช้ำๆที่ทำได้แค่รักเธอ เพียงแค่ในใจ อยากบอกให้เธอรับรู้อยากบอกว่าฉันรักเธอ แต่มันช่างดูแสนไกล เกินกว่าจะรักกัน
เออคุณกลับไปพักเถอะไม่ต้องไปส่งฉันถึงห้องหรอก เอาน่า ถ้ามีอะไรเนี่ยฉันจะตะโกนเรียกคุณดังๆโอเคไหม แล้วกินยาด้วยนะ ฉันไม่ชอบให้คนที่ทำงานกับฉันเนี่ย ต้องมาลาป่วยบ่อยๆ
ครับ
พักนะ
เดี๋ยวก่อนคุณ โทรศัพท์คุณนะ
นี่ไง
ถ้ามีอะไรผิดปกติกดหาผมทันทีที่ปุ่มฉุกเฉิน
กดหาผมทันทีที่ปุ่มฉุกเฉิน รู้แล้วแหละน่าย้ำอยู่ได้ คุณปริมสั่งธัญพืชยี่ห้อใหม่มาให้คุณพิมพ์ลองทานนะคะ ฮัลโหลค่ะพี่ปริม อ๋อค่ะได้รับแล้วค่ะ เดี๋ยวพิมจะลองกินพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
จ้ะ แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเสียงเหนื่อยเหนื่อยฮะ
แค่นี้ก่อนนะคะมีคนมาเคาะประตูนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ปริม
เอาดอกไม้มาส่งค่ะ
พี่หน่อยกับป้าอีทไปไหนล่ะคะ
ลาค่ะ
ขอบคุณนะคะ เซอร์ไพรส์ พิมพ์ไปเจอผมที่ร้านของเรา2 ทุ่มนะครับ อาจจะโทรหาผมไม่ติดยังอยู่ในห้องประชุม เจอกันที่ร้านเลยคิดถึงคุณจัง โชคดีนะคะเนี่ยที่โลกนี้ยังมีวิน คุณคือความสุขของพิมพ์ค่ะ2 ทุ่ม ตายแล้วจะ2 ทุ่มแล้วนี่
คุณพิมพ์ดาวสวัสดีค่ะโต๊ะที่จองเชิญทางด้านนี้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วนอกจากโต๊ะที่จองแล้วยังมีห้องพักที่คุณผู้ชายจองไว้ให้อยู่ทางด้านบนอีกนะคะ
มีห้องด้วยเหรอคะ
ค่ะแล้วคุณพิมพ์ดาวจะรับอาหารเลยไหมคะ
อ๋อยังดีกว่าค่ะเดี๋ยวขอรอเพื่อนก่อนนะคะ
ค่ะ
พนักงานใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลยอะ คงงั้นมั้ง
เสิร์ฟอาหารครับ
ขอโทษนะคะ
ครับผม
คือยังไม่ได้สั่งอาหารอะไรเลยค่ะ
พอดีคุณผู้ชายโทรมาสั่งให้คุณผู้หญิงรับประทานอาหารรองท้องก่อนได้เลยครับคุณผู้ชายอาจจะมาช้าครับ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
มาได้แล้วเหรอคะ ออกไปรอข้างนอกก่อนดีกว่าไหม ดื่มก่อนสิคะ
แต่งตัวแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ
ขอบคุณที่ชมค่ะ แต่นั่นไม่ได้ทำให้น้ำอารมณ์ดีขึ้นหรอกนะคะ ไม่ทันไรอ่ะ คุณก็จะเขี่ยน้ำทิ้งแล้วเหรอคะ
เธอพูดเรื่องอะไรของเธอ
คลิปที่น้ำจูบคุณอะ ทำอะไรน้ำไม่ได้หรอกนะคะ รู้ไว้ซะด้วย
งั้นฉันจะพูดกับเธอตรงๆ เธอต้องการเท่าไหร่
คุณหมายถึงค่าปิดปาก ไม่ให้น้ำบอกคุณพิมพ์น่ะเหรอคะ ว่าคุณกับคุณเดีย เป็นผัวเมียกัน
น้ำ
100 ล้าน หรือว่า200 ล้านดีล่ะคะ ถึงจะเหมาะสมกับฐานะของคุณกวิน แห่งอัครวงศ์
ดีฉันให้ทางเลือกเธอแล้วนะ เธอไม่เลือก ก็แล้วแต่เธอ
แน่ใจเหรอคะว่าคุณจะเดินออกจากห้องนี้ไปอ่ะ ลองอ่านเอกสารเนี่ยก่อนดีไหมคะ
นี่เธอคิดจะขู่ฉันเหรอ
เปล่าค่ะ น้ำแค่อยากจะบอกคุณว่าเอกสารเนี้ยมันเป็นเอกสารสำคัญ ถ้าเกิดว่ามันตกไปอยู่ผิดที่ผิดทางอ่ะ คงไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่
ใช่ มันเป็นเอกสารสำคัญ แต่เธอก็รู้นะ ว่าเอกสารเนี้ยมันไม่ใช่แค่สำคัญ แต่มันอาจจะนำอันตรายมาหาผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอก็ได้และฉันก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
แล้วคุณก็ควรจะรู้ไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าน้ำเป็นอะไรไปอะเอกสารพวกนี้ จะถูกตัดส่งไปยังกรมตำรวจ ในทุกๆช่องทาง รวมถึงสื่อทุกๆสำนัก และถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็คงจะไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่
น้ำ เธอจะทำลายฉันไปทำไมอะน้ำ
ก็เพราะว่าน้ำรักคุณไงคะ คุณจำได้ไหมคะตอนที่คุณทำดีกับคุณพิมพ์ดาวอ่ะเพราะว่าคุณอยากเข้ามาในชีวิตของเธออ่ะคุณทำดีกับน้ำสารพัดเลยนะคะคุณจำได้ไหม
ฉัน
ทำไมน้ำจะไม่รู้ว่าที่คุณทำดีกับน้ำอ่ะแค่เพราะคุณอยากใกล้ชิดกับพิมพ์ดาวแต่ใจนึงอ่ะ น้ำอดคิดไม่ได้นะคะ ว่าที่คุณทำดีกับน้ำอ่ะ เป็นเพราะคุณชอบน้ำ
ฉันเนี่ยนะ
มีความจริงตั้งหลายอย่างที่คุณไม่รู้ค่ะ อาหารเช้าอ่ะที่ส่งไปที่ออฟฟิศคุณทุกวันน่ะ ฝีมือน้ำเองนะคะ พิมพ์ดาวไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยอ่ะ แล้วดอกไม้ทุกช่อที่คุณให้คุณพิมพ์ดาวอ่ะน้ำเก็บมันครบทุกช่อเลยนะคะ ไว้ที่ห้องนอนของน้ำอ่ะ ถึงคุณจะไม่ได้ให้น้ำ แต่น้ำรู้สึกดีนะคะ ที่มีของจากคุณอยู่ข้างกายน้ำอ่ะ
น้ำ เธอทำแบบนั้นขึ้นแล้วเธอจะได้อะไรขึ้นมา
ก็น้ำบอกแล้วไงคะว่าน้ำรักคุณนะ เอกสารพวกนี้ ไม่เคยถึงมือตำรวจก็เพราะว่าน้ำรักคุณไงคะ น้ำไม่เคยคิดจะทำลายคุณหรอกค่ะคุณกวิน คุณเชื่อน้ำนะคะ
แล้วพิมพ์
มันถึงเวลาที่ยายพิมพ์ดาวอ่ะมันต้องสูญเสียอะไรบ้างอ่ะ ตลอดชีวิตของพิมพ์ดาวอ่ะเขาได้อ่ะ น่าจะไม่เคยเข้าใจหัวใจของคนที่ไม่เคยสูญเสียอะไรอ่ะ น้ำไม่สนใจหรอกนะคะ ว่าคุณจะเป็นยังไง น้ำขอแค่มีคุณ อยู่ในชีวิตของน้ำ แค่นี้ ได้ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
คุณพิมดาวเป็นอะไรอะ
สงสัยคงจะดื่มมากไปหน่อยมั้ง
ทำไงดีอะ
ผู้จัดการคะ สงสัยคุณพิมดาวจะเมาแล้วอะค่ะ
ทำไงดีอะคะ
งั้นเดี๋ยวพาขึ้นไปพักข้างบน มาช่วยๆกัน
แกเดินอ้อมด้านโน้นเลย โทษนะคะ
คุณพิมดาว
เดี๋ยวแกแป๊บนึง โอเค ค่อยๆนะคะ
ค่อยๆนะคะ
ไหวป่ะ
เมาหนักมากเลยอะ